โอเคทุกคน อันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟรวมนะ นานๆทีผมเข้าเซิร์ฟรวมกันนะ ก็ผมก็อยู่ ผมไม่ได้อยู่กับ FC ผมไม่ได้อยู่กับแฟนคลับนะ แต่เขาเหมือนแบบ เหมือนตามเรานะ ก็ประมาณว่า ตัวใหม่หาแลกคุ้ม หาแลกคุ้มเหรอ เอ้ย ไม่มีพอดีเลย เอาไปแลก Titan Speaker หมดแล้ว ขอหน่อยอ้าย โอ้โห เทรดอยู่ ไม่เป็นไร โอ้โห เทรดอยู่ นานจัด ตัวอะไรขายนี่ โอ้โห อยากได้มาก โดยเฉพาะไอ้ตัวแดงอ่ะ อุ้ย เมื่อวานผมสุ่มได้รถสามรอบ ทุย สองรอบนะ แบบผมสุ่มงงมาก รอบ ผมเอารถถังตัวหนึ่งไปแจกคน คนละ อีกตัวหนึ่งไปแลกเมช เพราะผมยังไม่มีเลย เพราะว่าเอาไปแลก Titan Speaker หมดแล้ว ก็คือผมเอา Titan Cinema เมช และก็ตัวใหม่ ไอ Jetpack Speaker คอมเมนต์ในที่ผมรีวิว Jetpack Speaker คนบอกว่าใช่ Jetpack Camera เก่งกว่า ใช่ มันถูกต้องแล้ว แต่ผมหมายถึงว่าตัวที่กำจัดมอนได้ดีกว่าก็คือ Jetpack Speaker ต้องเข้าใจกันนะครับ อ่ะ แบบเข้าใจไหมว่าไอ้พวก Jetpack Speaker มันตี 0.5 มันเคลียร์มอนได้ดีกว่า แบบมอนมาเยอะๆ แต่ว่าไอ้ Jetpack อะมันตี ไอ้ Jetpack Camera มันตี 1 วิ แต่ตี 1 วิ damage หมื่นมันโหดกว่าจริง แต่ว่ามันแบบถ้ามอนมาเป็นฝูงอะ มันยื้อไม่ได้แน่นอน แล้วทุกคนบอกว่า Jetpack ดี ผมหมายถึงเรื่องนั้นนะ โอเค ไม่มีใครแลกแน่นอน โอเค ผมไม่ได้สอนผู้เล่นใหม่เลย ก่อนที่ผมจะทำอ่ะ ผมเอาไอเฮลิกับ ผมเรียกว่า Black Camera Woman กันแล้วฮะ ก็คือผมก่อนที่ผมจะทำคลิปผมต้องทดลองก่อนเล่นนะ สรุปก็คือผมแพ้ครับ ก็คือตอนนี้ผมยังทำแผนไม่ได้เลย เพราะถ้าผม ความจริงคนบอกว่าคอมเมนต์ก็คือใช้สามตัว ใช่ก็ได้นะ ผมเพิ่งทำคลิปตอนอะไรเนี่ย ก็นึกว่า FC โอเค 15 Legend โลภ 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 ไม่ชอบ ไม่ชอบ พวก Titan Camera ผมไปคำนวณมาละต้อง 18 Legend ขึ้นไป ส่วน Titan Speaker ก็ 18 Legend ขึ้นไปนะ ผมจะมาคุยเรื่องตัวที่กากที่สุดใน Mythic นะ น่าจะเป็นไอ Glitch Camera นะ Glitch Camera Glitch Camera มันแบบ เฮ้ยทุกคนบอกว่าเอ้ยมันโหดกว่า Titan Speaker อีกนะ มันตี 0.2 damage 2,500 มันทำ damage ถึง 5,000 ใช่ครับผมรู้ แต่ว่าระยะของ Titan Speaker มันไกลกว่า และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการโจมตีอีกวง ก็คือ Titan Speaker มันมีวงในอีกนะ ใช่มันมีวงใน มันมีวงในคือขั้นตี AOE ตี AOE มันมีประโยชน์มากๆ มันสำคัญตัวน้อยอ่ะ มันซ่า มันชอบ เอ้ย เรียกยังไงดีก็คือมันซ่ามากเลย ก็ประมาณนั้นนะ เมื่อคืนใครทันบ้างครับ Roblox ล่มนะ ก็คือแชทล่มแบบโอ้อยู่ดีก็มันก็แจ้งเตือนแชทล่มอ่ะแล้วพอผมออก map ปุ๊บ ผมก็ไปติดอะไรไม่รู้ มันบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เชื่อมต่อไม่ได้ ซึ่งคนไหนใครทันคอมเมนต์หน่อย เมื่อวานแบบเมื่อวานเลย ผมกำลังแบบตอนนั้นผมก็สุ่มได้รถถังสองรอบแล้วมันก็เป็นแบบนี้นะ ก็คือเหมือนพระเจ้าจะเล่นตลกดุดนั่นแหละ ผมไม่ได้ตอนแรกผมจะกะทำคลิปสอนแต่ผมลงไม่ผ่าน นั่นแหละ ผมจริงถ้ามันไม่อัปเดตตั้งแต่แรกผมใช้ร้าน Speaker จบ map เลยนะ บอกเลยว่าส่วนมากผมจะชอบเล่นแบบเซตเนี่ย เวลาผมไปแบบจะแบกคนอื่นอ่ะ ผมก็จะชอบเล่นเซตเนี้ย เนี่ยเห็นข้างล่างไหม มี Titan Speaker Scientist Cameraman แล้วก็ Mech Cameraman Laser Cameraman ค่ะ Ninja Camera ผมจริงถ้าผมจะลงด่าน Nightmare ผมจะเปลี่ยนเป็นนินจาเป็น Dark นะ แต่ส่วนมากผมชอบถือนินจาไปมันโหด แต่ส่วนมากคนชอบเรียกว่าคิริโตะ ตอนแรกผมนึกว่าผมโดนว้าไปที่อัลสตาร์ละเฮ้ออัลสตาร์นี่มันมีคิริโตะนะแนวอนิเมะเรื่องหนึ่ง ซึ่งผมช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ติดอัลสตาร์อะไรมากนะ ผมติด Blox Fruits กับ map นี้แหละ map Toilet Tower Defense โอ้โห สุ่มบอใช้ผมพิมพ์ไม่ได้นะดิไอตัว ถ้าผมไปพิมพ์ปุ๊บไอตัวกดเอ้ยย้ายได้ ย้ายได้ ผมจะพิมพ์นะ โอเค ผมก็พิมพ์แล้วนะ ถ้ามันใช้ legend สุ่มผมไม่มีวันแน่นอน มันบิด คมคม มันไม่ตอบหรอ เฮ้ย คนเทรดผมเยอะจัด อ๋อ ไอ้นี่ อ๋อ เมชนะ อ่ะ เอาแลกกับรถนี่ นินจา คุ้ม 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 นี่ คุ้ม เอาเถอะ เอาเถอะ เชื่อพี่ เชื่อพี่ แต่ถ้ามันอายุเยอะกว่าผมอะ เรียบร้อย เป็น R แล้วเหรอ โอ้โห กดดีคลาย ความจริงผมต้องใส่สี legend นะ ช่วงนี้ไททันแคมมันสามารถลง Nightmare แบบจริงๆจังๆได้แล้ว แต่ผมเชื่ออัปเดตนี้มันลงไม่ได้แน่นอนอะ อันนี้ผมไม่ได้คลิปทำอะไร ผมคลิปแบบมาดูคนแบบ คนในเซิร์ฟธรรมดา 130 เพชร ซื้อ Jetpack Speaker ได้ไหม ตัวใหม่หาแลกคุ้มๆหว่า อุ๊ย ขอหน่อย ขอหน่อยเถอะ ขี้เกียจสุ่มใหม่ดวงหมดแล้ว ทำไมเทรด มันเป็นอะไรเนี่ย มันเทรดพิมพ์ไปด้วยด้วย โอ้ รีบๆหน่อย อะไรนี่ พีเล พินเร ผมไม่ยุ่งละ คน อ่ะ เฮ้อ อากาศแลกอากาศ ฟิสิกส์ ทุย มันไม่เกี่ยวอะไรเลย โอเค อันนี้เดี๋ยวผมก็จะ ผมไม่ค่อยชอบใช้รัดทีวีนะ มันกากยังไงไม่รู้อ่ะ เออเนาะ โอเค ก็มาแล้วคนขายอะไรนี่ โอ้ ชื่อ AK47 เล่นเกมบ่อยเกินเนาะ เทรดหาผมอยู่นั่นแหละ อ้าว ผมลองใส่ตัวก็ได้ เฮลิ ใส่นี่ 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 มันจะกะเอาฟรีเลยครับ ผมจะทำให้มันเปิดเผยว่าแบบ เอ้ย มันต้องมี mythic แน่นอน เออ ไม่มี โอเค ประมูลตัวใหม่ครัช เอ้ย ครับนี่หว่า ผมก็มีนะ นี่ผมมีสองตัวเลย ไม่เอา ผมจะลองเอา Large TV ไปแลกกับ Large Camera นะ ก็ไม่รู้อะ มา โอเค ผมก็ โอ้ มันมีคนมาเทรด อ๋อ แล้วมันไม่ยอมรับด้วย เนี่ย เอาดิ บางคนบอกว่ามันแปลว่าอะไร เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ เดี๋ยวรอคนรับเทรด เอ้ย คนมาเทรดหาผมก่อน ระหว่างนี้ก็รอ สุ่มวงล้อ โอ้โห มีไหม มี mythic จริง แต่อาจจะบิดนะ One Rocker Channel ฮะ ฮะ ประเด็นก็คือมัน already pending อยู่นั่นแหละ หาคนลง 403 คนครับ เฮ้ย ลง 400 คนเดียวยังไม่ได้เหรอ อ๋อ ลืมไปมันไม่มีรถกับไซแอนนี่หว่า หาคนแลกทองห้า เดี๋ยว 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 จะเอาตัวอะไรแลกนี่ แลกทองห้ามา โอ้ย โอ้ย เออ ใครนี่ ไอ้ไม่ โอ้โห is indeed โอเค ขี้เกียจละ เฮ้ย แต่ละคนอยากได้ Titan Camera กับ เฮ้ย เขาจ้องจะเล่นคุณอ้าย โอเค ผมลองเทรดกับ 13 ราย อ๋อ คนละคน ขอโทษทีเพื่อน โอเค ผมอยากเทรดกับมาชิคุงนะ นี่ไททัน ขอสองตัว เขาจ้องจะเล่นคุณ ความจริงมันไม่คุ้ม โอ้โห โอ้โห ไม่ ใครจะสุ่มอีก หาแลกทองห้าตัว รำคาญแล้วนะเว้ย โอเค ขอตัวลาไปก่อนแล้ว 12 นาทีแล้วนะอ้ายนะ ผมไม่อยากทำคลิปยาวเท่าไหร่นะ บาย